โรคเวรโรคกรรม ป่วยหนักรักษาไม่หาย รู้ไหมชาติที่แล้วทำบาปทำกรรมอะไรเอาไว้ วันนี้ผมมีคำตอบครับ โรคทุกโรคนั้นมีที่มามีสาเหตุ หากมองกันแต่ในสาเหตุปัจจุบันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็พอ โรคที่เกิดแต่กรรมมีอะไรบ้าง จะมองเห็นกันชัดเจนตามความรู้และความสามารถของแพทย์สมัยใหม่ แต่อย่างใดก็ตาม โรคธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ ก็กลายเป็นโรคที่ต้องเจ็บป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานมาก รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ซึ่งการแพทย์วินิจฉัยไม่ได้ มีอยู่หลายประการ ได้แก่หนึ่ง โรคมะเร็ง โรคมะเร็งนั้นมีอยู่หลากหลายชนิด ซึ่งขอกล่าวโดยรวม เนื่องจากอาการของโรคมะเร็งนั้น มีลักษณะไปในทิศทางเดียวกันก็คือ สร้างความทุกข์ทรมานให้เกิดแก่ร่างกาย ในส่วนอวัยวะที่เป็นแล้ว ยังรุกลามไปส่วนอื่น เมื่อเป็นมะเร็งอย่างรุนแรง จนถึงขั้นลงถึงระดับน้ำเหลือง ก็จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ในที่สุด โรคนี้เกิดจากกรรมของคนผู้นั้นได้เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำไว้เป็นจำนวนมาก ผลกรรมจึงย้อนกลับมาส่งผล ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรัง รักษาไม่หาย คือมะเร็งร้ายแรง เกิดจากกรรมเก่าและกรรมใหม่ ที่ได้สร้างเอาไว้ในลักษณะดังต่อไปนี้ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไว้ ทั้งในอดีตชาติและในชาติปัจจุบัน หรือได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำลายชีวิตทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เช่นโรงฆ่าสัตว์ การผลิตยาฆ่าแมลง จึงได้ส่งผลให้เกิดโรคร้ายกับร่างกายที่รักษาไม่ได้ เป็นผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดมาตั้งแต่อดีตชาติ เคยสั่งฆ่าคนและทำร้ายคนให้บาดเจ็บถึงปางตาย หรือพิกลพิการ ได้เคยทำแท้งคือฆ่าบุตรของตนเอง หรือให้เงินให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้ทำแท้งได้สำเร็จ ทำไว้หลายครั้งหลายครา ได้เบียดเบียนเงินทองจากคนมากมาย บนความทุกข์ของคนอื่น ทั้งในอดีตชาติและในชาติปัจจุบัน สอง โรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคนี้ เคยชอบสร้างกรรมที่ชอบกินเนื้อสัตว์ ที่ใช้ทำเป็นอาหารทั้งที่ยังเป็นๆ คือไม่ฆ่าสัตว์นั้นให้ตายสนิท หัวใจของเขาก็ยังทำงานอยู่ แต่ก็ยังไม่อยากจะตาย เพราะมีความเชื่อที่ผิดๆ ว่าการรับประทานเนื้อสัตว์ แบบที่ยังมีลมหายใจ จะช่วยให้เป็นยาบำรุงร่างกาย หรือบำรุงเรื่องทางเพศ ด้วยผลกรรมนี้จึงทำให้คนผู้นั้นต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลของกรรม ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยหัวใจผิดปกติหรือพิการ สาม โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคทางเดินหายใจนั้น ครอบคลุมอยู่หลายประเภท คือเป็นผู้ที่ได้รับความยากลำบากในการหายใจ หายใจผิดปกติ เช่น ป่วยเป็นโรคเนื้องอกในที่หลอดลม หอบหืด ถุงลมโป่งพอง หายใจไม่ทัน และเหนื่อยง่าย หากเป็นกรรมเก่าที่ติดมาในอดีตชาติ อาจเกิดจากกรรมเหล่านี้ได้แก่ เคยใช้แรงงานคนหรือสัตว์หนักเกินไป เคยเป็นผู้รมควันสัตว์ให้ตายอย่างทรมาน ประกอบอาชีพที่หาประโยชน์จากความทรมานของผู้อื่นทางการหายใจ เช่น ขายใบยาสูบหรือบุหรี่ ทรมานแกล้งจับคนหรือสัตว์กดน้ำ หากป่วยเป็นโรคปอด เช่นเป็นโรคน้ำท่วมปอด ปอดติดเชื้อ ปอดบวม เนื้องอกที่ปอด ปอดเป็นจุด วัณโรค เชื้อไวรัสลงปอด ก็อาจจะมีสาเหตุอย่างเดียวกัน และเคยกักขังคนหรือสัตว์ในที่อับชื้น เลี้ยงสัตว์โดยไม่ดูแลเอาใจใส่ หากเป็นอาการที่เกี่ยวกับจมูก เช่น เนื้องอกในโพรงจมูก เลือดออกในโพรงจมูกทุกวัน ริดสีดวงจมูก ผ่าตัดจมูก ปวดจมูกเป็นประจำ คัดจมูกน้ำมูกไหล จมูกไม่รับกลิ่น จมูกคดและไซนัส อาจมีกรรมเก่าที่ติดมาคือ ฆ่าหรือทุบตีศีรษะและจมูกอย่างรุนแรง ปล่อยสัตว์เลี้ยงให้ตากแดด ตากฝน ไม่ดูแล สี่ โรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร ประกอบด้วยโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ระบบย่อยไม่ดี ลำไส้อุดตัน ลำไส้ทะลุ ลำไส้อักเสบ ถ่ายเป็นเลือด ลำไส้ใหญ่สั้นมาก ไส้ติ่งอักเสบ ไส้เลื่อน หรือต้องเสียชีวิตด้วยโรคอหิวาตกโรค พอได้สร้างกรรมเอาไว้ในลักษณะต่างๆกันดังนี้ หากป่วยเพราะโรคกระเพาะอาหารอยู่เป็นประจำ เมื่อมองในแง่กรรมเก่า อาจเป็นเพราะอดีตชาติ เคยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เป็นอาชีพ โดยต้องฆ่าด้วยการผ่าท้อง ชอบใช้ฉมวกแทงพุงปลา หรือเคยสั่งลงโทษนักโทษที่เป็นเชลยศึก ให้ต้องอดอาหาร และตายอย่างทรมาน หากป่วยด้วยอาการระบบย่อยไม่ดี เช่นลำไส้อุดตัน ในอดีตชาติ อาจเคยเป็นผู้ที่ทรมานข้าศึก ทุบซ้อมข้าศึก ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำ เหนียวหนี้ หากป่วยด้วยอาการลำไส้ทะลุ อาจเคยทรมานสัตว์ โดยการจับสัตว์เหล่านั้นมากักกัน หรือพูดคำหยาบกับผู้ใหญ่ ในตระกูลและผู้มีศีล หากป่วยด้วยอาการลำไส้อักเสบ ถ่ายเป็นเลือด อดีตชาติ อาจเคยทำร้ายผู้อื่นที่ท้อง จนถึงแก่ความตายโดยเจตนา หากเป็นผู้ที่มีลำไส้ใหญ่สั้นมาก ในอดีตชาติ อาจเป็นผู้ที่ชอบดื่มสุรา แก้มไส้หมูที่ตนเองสั่งเพื่อนฆ่า เพื่อมาตอบสนองตัณหาของตนเอง หากต้องป่วยเป็นไส้เลื่อนในอดีตชาติ อาจเคยเป็นผู้ที่ใช้แรงงานสัตว์ และผู้ที่เป็นทาสแบบหนักหนาทารุณ และกรรมที่ชอบพูดคำหยาบคายให้กับของลับคนอื่น กรรมหนักที่สุดเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหาร ก็คือต้องตายด้วยอหิวาตกโรค ในอดีตชาติอาจเป็นคนที่เคยฆ่าสัตว์เพื่อนำเนื้อสัตว์เหล่านั้นมาทำเป็นอาหารขาย หรือแอบเอายาถ่ายใส่อาหารของผู้อื่น จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ห้า โรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง โรคที่เกี่ยวกับผิวหนังนั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งเกือบทั้งหมดสามารถเกิดขึ้นได้ และสามารถรักษาให้หายได้ แต่มีบางรายที่มีอาการหนักมาก จนเป็นโรคเรื้อรัง เช่นหิดน้ำเหลืองเต็มตัว ลมพิษ หัด ผิวดำ ผื่นแดงคันเต็มตัว มีปานที่กลางหลัง สะเก็ดเงินที่เท้า บวมแดงไปทั้งตัว บางรายก็มีร่างกายที่มีกลิ่นเหม็นเน่า คือมีตุ่มหนองขึ้นเต็มตัว ผิวหนังผุพอง เหมือนถูกไฟไหม้ หรือไฟเผาตามร่างกาย แผลแห้งตกสะเก็ด ผิวหนังอักเสบ สะเก็ดเงิน เป็นสิวทั้งตัว ลมพิษ ฝีดาษ มีจิตใฝ่ไปในการสักผิวหนังตามตัว ศีรษะมีกลิ่นเหม็นมาก บางรายมีอาการคันหนัก จนทำให้ร่างกายเป็นอัปลักษณ์ เป็นท้าวแสนปม ก็เพราะสร้างวิบากกรรมไม่ดีมามากมาย โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากวาจา วิบากกรรมเหล่านั้นอาจเกิดจากการฆ่าหรือทำร้ายผู้อื่นให้ทุกข์ทรมานที่ผิวหนัง ดังเช่นกรณีของพระนางโหรินี นอกจากนั้นยังเคยด่าว่าใส่ร้าย เถียงพ่อแม่ ผู้ใหญ่ และล้อเลียนพระภิกษุสงฆ์ เคยไปทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่ที่เป็นสาธารณะให้เปื้อเปื้อน เคยเผาบ้านเรือนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน และชอบประกอบอาหารด้วยการล่า และฆ่าแล้วนำมาปิ้งย่างอยู่เป็นประจำ หก โรคที่เกี่ยวกับสติปัญญา โรคที่เกี่ยวกับสติปัญญาได้แก่การเลื่อนลอย ความจำเสื่อม หลงลืม สติปัญญาไม่ดี ปัญญาทึบ ปัญญาอ่อน เป็นออทิสติก หรือกระทั่งหนักที่สุด คือเป็นบ้า ล้วนเกิดจากกรรมที่ชอบผิดศีลข้อหนึ่ง ข้อสี่ และข้อห้า คือชอบฆ่าสัตว์ ชอบพูดเท็จ และดื่มสุราอยู่เป็นประจำ การฆ่าสัตว์นั้น คือเป็นผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์ด้วยความเชื่อที่ผิด ว่าการฆ่าเส้นสวงชีวิตของสัตว์นั้น เป็นสิ่งที่ดี จึงฆ่าสัตว์โดยการไม่กลัวบาป อาจเคยจ้างหมอคุณไสยมนต์ดำเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นให้เสียสติ หากเป็นผู้ที่เคยทำบุญอยู่บ้าง ก็จะมีอาการประสาทอ่อนๆ อยู่ตลอดเวลา แต่เป็นเพราะเวลาทำบุญ มักมีจิตคิดวิตกกังวล และเสียดายทานที่ทำไปเป็นต้น โรคร้ายต่างๆที่กล่าวถึงเหล่านี้ ผู้อ่านกล่าวถึงในแง่มุมของกรรมเก่าที่ติดมาจากอดีตชาติเท่านั้น ซึ่งต้องมีความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาเรื่องของกรรม เพราะทุกโรคสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ด้วยการกระทำในปัจจุบันของเราเอง นั่นคือการไม่ดูแลรักษาสุขภาพอย่างที่ควรจะเป็น ปล่อยปละละเลย ใช้ชีวิตไม่เหมาะสม ก็ล้วนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดโรคร้ายแรงกับตัวได้เช่นกัน